สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ พุธ26 สิงหาคม 2563 ครับ 17 นาฬิกา โนไม่ใช่ 12 นาฬิกา47 นาทีครับ มีแฮชแท็กหยุดคุกคามประชาชนกำลังแรงขึ้นมานะครับ ปรากฏว่าคุณฟอร์ดนะครับกลุ่มเยาวชนปลดแอก บอก ผมกับเจมถูกจับแล้วครับถูกจับแล้วครับนี่ฮะ สำราญราชนะครับสน.สำราญราชนายทัตเทพ เรืองประภัยกิจเสรี เรืองประภัยกิจเสรีครับนี่โดนจับแล้วครับ เมื่อประมาณ40นาทีที่แล้วนะครับ อารีทวีตหน่อยนะครับคุณสสสุนัยไม่ใช่สสสุนัย คุณสุนัยHuman Rights Watch นะครับ บอกด่วนน้องอ้วน จุฑาทิพย์สิริขันธ์ แจ้งว่าตำรวจนอกเครื่องแบบเข้าไปธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เตรียมจับกุมตามหมายจับสน.สำราญคดีม.116 ขึ้น เวทีเยาวชนปลดแอกองค์กรสิทธิและทนายความไปอยู่ด้วยแล้ว ให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือ นะครับ 3,800 รีทวีต อาจารย์ประจักษ์ก้องนะครับ27 นาทีที่แล้วข่าวด่วนฟอร์ด ทัตเทพเจมส์ พานุมาตรแกนนำเยาวชนปลดแอกถูกจับ กุมขณะ ออกจากที่พักตอนนี้คุมตัวไปสำราญราชครับพนิกาวานิชนะครับพนิกาวานิชคณะก้าวไกลนะครับ4 นาทีที่แล้วครับ เมื่อวานไม้ถูกจับตอนนี้ฟอร์ดกับเจมถูกจับกำลังไปที่ สำราญราช อัว กำลังถูกจับตกลงจะเอากับแบบนี้ใช่ไหมคุณคิดว่า คุณจะจับคุณร้องเรียนอย่างสันติวิธีเข้าคุกได้หมดทุกคนหรือประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ19 นาทีที่แล้วครับ เจมและผมถูกจับแล้วครับนี่ฮะฟอร์ดทัตเทพนะครับ Free People นะครับด่วนฟอร์ดทัตเทพและเจมส์พนุมาตรถูกจับตามหมายจับสน.สำราญราชนะครับ ทนายอานนท์นำพาเหมือนกันครับด่วน37 นาทีที่แล้วแกนนำ นักศึกษา ประชาชนปลดแอกถูกจับแล้วครับสน.สำราญราช12 นาทีที่แล้ว อานนท์นำพาเหมือนกันครับ2 นาทีที่แล้ว อ้วแกนนำเยาวชนปลดแอกคนถูกตำรวจนอกเครื่องแบบไปจับที่ตึกคณะเรียน ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับโอ้โห ไปจับกันในมหาลัยเหรอ25 นาทีแล้วครับคุณสุนัยHuman Rights Watch ด่วนตำรวจจับฟอร์ดทัตเทพและเจมส์พานุมาตร จากที่พักขณะนี้เอาตัวไปสน.สำราญมาตรา116ขึ้นปราศัยนะครับ 20 นาทีที่แล้วข่าวสดครับข่าวสดเลย จากที่ฟอร์ดทัดเทพและเจมส์พนุมาตรไลฟ์สดเรื่องกระบวนการยุติธรรมตำรวจที่นั่งไปขอให้หยุด แล้วค่อยพูดที่สน.ขอให้ตำรวจเชื่อมั่นว่าจะดูแลและปลอดภัยครับ3 นาทีที่แล้ว อันนี้อะไรเจ้าที่นอกเครื่องแบบไปที่บ้านนักเรียนมัธยมตอนปลาย สุพรรณบุรีหนึ่งในผู้ปราศัย กิจกรรมสุพรรณบุรีจะไม่ทน แม้กิจกรรมจะประกาศยกเลิกในช่วงของเที่ยงที่ 16 ครับ เรามาดูแบบล่าสุดกันเลยนะครับแฟนรายการล่าสุดนะครับล่าสุดตอนนี้ครับหยุดคุกคามประชาชน หยุดคุกคามประชาชนนะครับ เอาละครับแฟนรายการครับก็อัปเดตสถานการณ์นะครับ ก็ต้องดูว่าวันนี้ แฮชแท็กหยุดคุกคามประชาชนตอนนี้อยู่อันดับ 4 นะครับ อันดับ 1 ดาราแบนสลิมอันดับ 2 กรุงไทยล่มอันดับ 3 เพื่อไทย อันดับ 4 หยุดคุกคามประชาชนว่าวันนี้จะ ขยับขึ้นไปอันดับ 1 หรือเปล่านะครับในการจับแกนนำเยาวชนปลดแอกครับ บันทึกไว้ครับบันทึกไว้ครับพุธ 26 สิงหาคม 2563 นะครับเวลา 12:51 น.ครับผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ